เมตาตรอนผู้ชี้นำสู่ยุคใหม่ เมตาตรอนคือ Principal ซึ่งมีสถานะสูงส่งยิ่งกว่า Archangel ที่ท่านรู้จัก ในปัจจุบันท่านได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมนุษยชาติ เพื่อเตรียมพร้อมสู่ยุคพันปีใหม่ โดยการวางแนวทางใหม่ในการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรของโลก และดาวเคราะห์ต่างๆในกาแล็กซีของท่าน สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจอย่างชัดเจนคือ ปัจจุบันมีนครแห่งแสงสว่างเจ็ดแห่ง พร้อมด้วยสิ่งมีชีวิตหลายพันชีวิต ได้มาถึงเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ในจำนวนนี้ สามนครจะตั้งอยู่เหนือ ปารานา มาคูปิชู และทะเลสาบ ติติกากา ตามลำดับ นครเหล่านี้จะได้รับรังสีคอสมิก อันทรงพลังจากอันทาเรส ซึ่งเป็นรังสีพลังเหลว ที่จะกระจายไปเพื่อปลุกให้มนุษย์ตื่นขึ้น และเพื่อสร้างพันธุกรรมใหม่ โดยการเพิ่มเส้นพันธุกรรมใหม่หกเส้น เข้าไปในร่างกาย ด้วยพลังงานเหล่านี้ เราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของเซลล์ ในอวัยวะต่างๆ รวมถึงโครงสร้างภายในวัตถุ เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานครั้งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงของโลก จากมิติที่สามสู่มิติที่สี่ จากนครแห่งแสงสว่างเหล่านี้ เราจะส่งทรงกลมพลังงานเหลวขนาดใหญ่ ไปยังกลุ่มต่างๆ ที่กำลังทำงานอยู่ โดยสิ่งมีชีวิตจากอันทาเรส จะปรากฏตัวขึ้น เพื่อช่วยเหลือในการพัฒนากลุ่มเหล่านี้ โดยการถ่ายเทพลังงานทั้งหมด เข้าสู่ร่างกายของพวกเขา ช่วยให้จิตใจของพวกเขาตื่นขึ้น และทำให้ความรู้สึกของพวกเขาเกิดความกลมกลืน กระบวนการนี้เริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นการฝึกฝนส่วนบุคคล และการทำงานกับเปลวไฟ เป็นการทำงานเป็นกลุ่ม สิ่งมีชีวิตจากอันทาเรส จะปรากฏตัวพร้อมกับทรงกลมพลังเหลวสีทอง เมื่อมีการทำงานเป็นกลุ่ม เมื่อเป็นการทำงานส่วนบุคคล พวกเขาจะส่งรังสีแสงที่มีสีต่างๆของพลังงาน เพื่อช่วยเหลือบุคคลนั้น ร่างกายของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นมนุษย์ จะถูกเก็บรักษาไว้ สิทธินี้มอบให้โดยแสงสว่าง ที่ท่านรวบรวมไว้ในร่างกายพลังงานของท่าน ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของท่าน ในแต่ละวันในการนำคุณค่าต่างๆ ไปปฏิบัติ ซึ่งคุณค่าเหล่านี้จะนำไปสู่วิถีชีวิตใหม่ และทำให้ท่านสามารถดำรงอยู่ในยุคพันปีใหม่ได้ สำหรับผู้ที่ต้องการรับใช้ และช่วยเหลือโลก และต้องการทำให้วิวัฒนาการของตนเองสมบูรณ์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ สิ่งนี้จะมอบให้แก่ผู้ที่อุทิศตนอย่างเต็มที่ด้วยหัวใจ จิตใจและวิญญาณ เพื่อหลอมรวมกับปรมาจารย์ และรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่ก่อตั้งชุมชนแห่งสิ่งมีชีวิต และรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่ก่อตั้งชุมชนแห่งสิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์ ซึ่งเราอาจเรียกว่าชุมชนแห่งนักบวชแห่งเวทมนต์ชั้นสูง อิซาเบล คาร์เซีย มาร์ติเนส Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ